กับผัด ผัดหมูพี่น้อง ใส่ดอกกะหล่ำ ผัดหมูใส่ดอกกะหล่ำนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อน ต่อไปจะใส่กระเทียมทุบ กระเทียมนี่เอาทั้งเปลือกเลยพี่น้องมันจะหอม ใส่ลงไปเลย หมูลงไป โอ้ย <coughs> อากาศเย็นเย็นพี่น้อง อากาศเย็นมาก อืมผัดหมูของเฮา โอ้ยหอม หอมกระเทียมมาก หมูเฮาสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาดอกหอมเขาลงไปเลยพี่น้อง หอมลงไปเลย ปรุง <laughs> ตอนตักน้ำตาล น้ำตาล ผงนัว ซอสฝาเขียว น้ำปลา อืม หอมมาก เติมน้ำลงไปพี่น้อง ผัดให้ดอกกระหล่ำเฮาสุก จังหวานพี่น้อง อืม เดี๋ยวดอกกุหลาบข้าวสุกเขาจะมาชิมรสชาติอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่า ชิมดูอีกครั้งหนึ่ง กะหล่ำเฮาดอกกะหล่ำเฮาสุกแล้วพี่น้องเราจะชิมมันรสชาติกัน ดอกกะหล่ำมันหวาน อืม พอดีเลยพี่น้อง ตักใส่จาน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยอืม ดอกกะหล่ำเฮาหวานพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟนะคะ อืม แซ่บๆพี่น้อง